กว่าจะฝ่าด่านอรหันต์มาได้ถึงตรงนี้ อ่วมอรไทยเอาเรื่อง ฮะ
Clear.
เคลียร์เหรอ เคลียร์เป็นบอสตรงนี้เหรอ อืม ไม่ต้องห่วง ตาแรกไม่ค่อยชนะหรอก ตายยับ ยิ่งเป็นประเภท ตระกูลนี้ด้วยนะ
You're alive.
เธอยังมีชีวิตอยู่เหรอ
What happened to her?
เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
I bet Claire hated Maman's portrait of her,
เคลียร์ เกลียดแม่
so she painted over her.
เธอก็เลยเหมือนประมาณว่า
And now
วาดทุกอย่างให้เป็นจุดจบเหรอ
she paints Nevrons.
งั้นที่เธอเจ็บอะไรวะ เธอเป็นคนวาดสร้างเนฟรอนขึ้นมาเหรอ เออ เป็นคนสร้างเนฟรอน
Can you heal her? Can you change her back?
รักษาเธอได้ไหมทำให้เธอกลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
I can't repaint her. Claire's the only one skilled enough to paint over someone else's creation.
ฉันว่า เธอกลับไม่ได้อ่ะ มีบางคนสร้างเธอขึ้นมาเหรอ โอ้ยอย่าบอกว่าเอามอนพวกนี้มาตีฉันนะ
I don't like this.
ฉันไม่ชอบแบบนี้เลย ไม่ชอบเหมือนกัน ดูทรงแล้วจะไม่เป็นมิตร โอ้โห รวมโคตรบอส ตายห่า ใครจะไปสู้ได้ล่ะทีนี้
This is gonna be tough.
โอ้ แล้วมีไอ้ตัวดูดด้วยกับไอ้บอสด้านขวานี่ก็ฟันหนักเหลือเกิน เฮ้ยไม่ใช่ มันเอาของมันเองเว้ย เฮ้ยมันตีก่อน ซัมมอน อึ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห
Finesse and grace.
เปิดมาเล่นยับเลยอ่ะ เฮ้ย งง งงท่าอยู่ โอ้ยถึกด้วย โอ้โหโดนไปเป็นล้านแล้วแค่นั้นน่ะ เอาอีกแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้โอ้เลยฮิวตัวเองห้าแสนตลก โอ้ย โอ้โห ทีเดียวก็ตายแล้วพ่อ ไม่ต้องอะไรที่หรอก โอ้โห ตายยกตีดูทรง โอ้โห ฮิวอีก โอ้โห
Foolish move.
ใครจะไปหลบได้ โดนสตันขนาดนั้น มาลองอีกตีนึง ไม่ไหวก็เดี๋ยวค่อยไปฟาร์มค่อยมาสู้อีกที ไม่ให้เราเดินก่อนเลย
Being better.
โอ๊ย โอ้โห ตายตั้งแต่ดอกที่สามเมื่อกี้ละ
My turn.
อ่าโอ้โหฮิวเต็มแล้วอ่ะ บ้าบอ
My turn.
คนละสอง turn ตีไม่เข้าเลย
Do my best.
ตาย ยกตีนี่แหละ
You need it.
เอ้า นึกว่าจะมายืนข้างหน้าก่อนตบเลยเหรอ จบแพ้ บอกแล้วไม่ชนะหรอกหู